เสน่ห์ที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นพระอินทร์นะครับพระอินทร์พลังงานของการรับฟังนะคุณเป็นคนที่ฟังเก่งนะครับไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะเพียงแค่รับฟังเพียงแค่เข้าใจนะแล้วก็เอาใจใส่นะพระอินทร์เป็นพลังเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยมีเหตุมีผลนะให้คำปรึกษาการดูแลเอาใจใส่นะไม่ว่าใครก็ตามที่อยู่ใกล้คุณนะ คุณก็เอาใจใส่คุณก็ดูแลนะคุณรับฟังในทุกๆเรื่องในทุกๆอย่างคอย support หัวใจให้กำลังใจนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องก็ตามก็ได้รับกำลังใจกับชาวราศีกรกฎแน่นอนนะครับแล้วเนี่ยเสน่ห์ที่ซ่อนอยู่ของชาวราศีกรกฎเนี่ยคือการรับฟังเก่งนะครับ
ความรัก การงาน การเงิน โชคลาภ สุขภาพของชาวราศีกรกฎในเดือนกุมภาพันธ์ ปี 2568
ก่อนรับชมคลิปการดูดวงคลิปนี้ไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งแต่เป็นการดูดวงแบบภาพรวมเพื่อได้แนวทางและการสร้างพลังใจหากหนทางแก้ไขปัญหาขอให้รับฟังรับชมด้วยความบันเทิงใจนะครับ ราศีกรกฎในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรนะครับเรามาดูในเรื่องของสภาวะพลังใจนะครับตำแหน่งแรกจุดเด่นตัวตน ไพ่ขึ้นเป็นพระศุกร์นะครับพระศุกร์เนี่ยไพ่ขึ้นคุณเก่งในการที่จะมองโลกในแง่ดีนะมองโลกในแง่ดีเนี่ยเก่งมากนะครับแล้วก็มีความสุขนะมีความสุขจากการที่คุณนะมองโลกในแง่ดีนั่นแหละนะครับมาดูต่อมานะในตำแหน่งของแรงปรารถนานะครับไพ่ขึ้นเป็น กุรมาวตารนะครับในเรื่องของแรงปรารถนาของตัวคุณนะต้องการที่จะ จัดการปัญหาให้สำเร็จจัดการปัญหาให้เสร็จสิ้นนะในเรื่องต่างๆที่คุณแบกรับในเรื่องต่างๆที่คุณอยากให้ สำเร็จและเสร็จสิ้นดียิ่งขึ้นเนี่ยนะมันคุณอยากที่จะทำให้ดีที่สุดในเดือนนี้นะครับมาดูต่อมานะครับตำแหน่งคนรอบข้าง ไพ่ขึ้นเป็นอุบายเทวดานะครับคนรอบข้างค่อนข้างดีนะสังคมมีแต่คนที่มีสติปัญญานะครับชอบช่วยเหลือวางแผนมีคนเกื้อหนุนเกื้อกูลนะในเรื่องของการสนับสนุนช่วยเหลือในทุกๆเรื่องในทุกๆด้านด้วยเช่นกันนะครับ ตำแหน่งสุดท้ายนะครับตำแหน่งวาสนานะครับไพ่ขึ้นเป็นพระรามนะครับโชคของคุณเนี่ยมาการเดินทางนะในห้องช่วงนี้ถ้ามีการขยับขยายการเดินทางต่างๆเนี่ยจะได้รับโชคในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับเรามาดูซิว่าในเรื่องของ ความรักนะสำหรับคนโสดเป็นอย่างไรนะครับสำหรับคนโสด อดีตเป็นอย่างไรบ้าง อดีตไพ่ขึ้นเป็น เจ้าหญิงถือเหรียญนะครับแล้วก็ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของความมั่นใจนะ ในเรื่องของสิ่งที่ ต่างๆที่เกิดขึ้นในอดีตเนี่ยมันเป็นเรื่องของความรู้สึกของตัวคุณที่มันผ่านพ้นหลายๆอย่างมานะครับพอมันผ่านพ้นในเรื่องหลายๆอย่างมาเนี่ยพยายามที่จะให้ตัวเองรู้สึกดีที่สุดมีความสุขที่สุดในเรื่องของความรักจะตัดสินใจกับใครสักคนมันต้องสร้างความมั่นใจนะมันเป็นการที่คุณเองต้องค่อยๆนะค่อยๆมองโลกในแง่ดีแต่ถามว่ามันดีไหมในอดีตมันก็ไม่ได้แย่อะไรมากนักแต่มันยังติดใจมากกว่า ดูสิแล้วปัจจุบันล่ะ ปัจจุบันไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของราชาถือเหรียญนะครับแล้วก็ไพ่ขึ้นเป็นถูกรบกวนนะ เริ่มเอาประสบการณ์มาทำให้ใจตัวคุณดีขึ้นนะแล้วก็สิ่งที่คิด บางครั้งมันก็เป็นไปได้บ้างเป็นไปไม่ได้บ้างในไพ่ขึ้นถูกรบกวนเห็นไหมคือบางอย่างอย่าไปคิดเยอะนะครับในเรื่องของ อดีตนะครับในเรื่องของ ความรู้สึกของตัวเองในรู้สึกความรู้สึกของสิ่งที่ เป็นมาเป็นไปในเรื่องอดีตนะทุกๆอย่างเนี่ยมันคือความที่คุณเนี่ย ต้องมองในแง่ดีเยอะๆสิ่งที่ต่างๆเนี่ยหากคุณมองในแง่ดีเนี่ยมันยิ่งทำให้คุณมองเห็นในเรื่องของความรักมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ สร้างหรือดูนะดูในเรื่องของเหตุและผลสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้คุณเปิดใจได้ง่ายมากขึ้นมาดูซิอนาคตเป็นอย่างไร อนาคตไพ่ขึ้นเป็น7ถ้วย7ถ้วยนี่คือความคิดความฝันนะสิ่งที่คุณคิดสิ่งคุณฝันเนี่ย บางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องดูเนาะบางทีคิดฝันเนี่ยมันก็ทำให้คุณทุกข์ได้นะมันมาจากปัจจุบันนี่แหละหากคุณคิดเยอะเกินไปหรือคาดหวังอะไรบางอย่างเนี่ยที่มากไป มันกลับกลายมาทำร้ายตัวคุณได้นะจากปัจจุบันถึงอนาคตได้เลยนะแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญคือการที่มองอยู่ตรงหน้ามากกว่าว่าความรักที่คุณอยากจะให้เป็นความรักที่คุณอยากจะให้เกิดมันเป็นอย่างไรทุกๆทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการบริหารจิตใจขึ้นอยู่กับความรู้สึกของตัวคุณนะครับ มาดูเรื่องของคนมีคู่กันบ้างนะครับเจ้าชะตาเป็นอย่างไรนะเจ้าชะตาไพ่ขึ้นในเรื่องของ justice นะครับแล้วก็ไพ่ขึ้นเป็นเทวดา เจ้าชะตานะมันก็บางทีมันก็แบบมีความ คิดอ่ะมันมีความแบบ หนักใจนะมีความแบบต้องแบบนั้นต้องแบบนี้ต้องถ้าแบบนี้ไม่ได้ต้องแบบนี้นะคือบางอย่างก็ต้องปล่อยไปตามหัวใจบ้างนะอย่าไป แข็งกร้าวจนเกินไปนะอย่าบังคับขู่เข็ญกฎเกณฑ์จนเกินไปนะอย่าให้อยากให้คู่เป็นแบบนั้นอยากให้คู่แบบนี้เป็นตามกฎเป็นตามระเบียบคู่ที่ดีต้องเป็นแบบนั้นนะเจ้ากี้เจ้าการนะคิดนู่นคิดนี่คิดนั่น ปล่อยสบายๆบ้างเดี๋ยวคู่เขาจะอึดอัดนะถ้าเป็นอย่างนั้นคุณต้องปรับเปลี่ยนตัวเองเหมือนกันดูซิว่าเราเป็นอย่างไรดูซิ คู่เป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็น The Chariot นะ เป็นไม้นะไพ่ขึ้นสมหวัง ยังดี <laughs> ยังดีที่ไม่อึดอัดเขาก็ปล่อยวางไว้นะคู่คุณเนี่ยแต่ว่า มันก็ แต่บางทีนะบางบทบางเวลาเหมือนกันม้าเนี่ยคือก็ดีดเหมือนกันนะดีดเข้าข้างหลังเหมือนกันคือเขามีคำพูดบางอย่างที่มันกระแทกมาให้คุณรู้สึกชะงักเหมือนกันบางทีมันเป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะบางทีเขาก็ไม่ยอมแต่ถามว่าปัญหาคือเขาไพ่ขึ้นไม่ขึ้นร้ายแต่ไพ่ขึ้นว่าบางทีเขาก็ไม่ยอมเหมือนกันบางทีเขาก็อยากให้คุณรู้ว่าเขาก็ไม่โอเคนะกับอะไรบางอย่างที่มันอยู่ในกรอบเกินไปเนี่ยเขาพยายามจะออกนอกกรอบไปซ้ำไปนะครับแล้วเนี่ยก็เป็นการต้องคุยเนี่ยไพ่ขึ้นว่าอยากจะดีขึ้นเนี่ยเขาพยายามอยากจะปรับให้มันแบบง่ายๆสบายๆขึ้นนะพยายามจะต่อต้านกันเหมือนกัน มาดูในเรื่องของ การงานกันบ้างนะครับสำหรับคนที่กำลังหางานนะครับเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นพระแม่อุมา เก่งนะมีความเก่งนะแล้วก็ควบคู่ด้วยความมองโลกแง่ดีของตัวคุณด้วยนะความเก่งความกล้าความสามารถนะจะทำให้คุณเนี่ยเกิดความสำเร็จนะความที่คุณกล้าแสดงออกกล้าพูดกล้าคิดกล้าทำเนี่ยมันเป็นจุดเด่นที่ทำให้เวลาคุณจะไปสมัครงานที่ไหนอ่ะมันเกิดแต่ความสำเร็จและคุณไม่ท้อด้วยนะยิ่งถ้าคุณไม่ท้อคุณเก่งกล้าสามารถทุกๆอย่างก็เป็นได้ดั่งใจตัวคุณมากขึ้นนะเนี่ยไพ่ขึ้นเร่งออกเดินทางเร่งออกจากบ้านเลยนะมันได้โชคเรื่องของการงานเนี่ยเข้ามาได้ดีอยู่แล้วด้วยเช่นกันนะครับอ่ะมาดูซิ คนที่ เป็นพนักงานราชการนะเป็นอย่างไรไพ่ขึ้นเป็นพระศุกร์ห้อยหัวนะครับ มีช่วงเวลารอคอยนะแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการโดน คือมันโดนติดทัณฑ์บนเนี่ยต้องระวังเหมือนกันนะคือมันเป็นเรื่องของการที่คุณต้องระวังเรื่องของการทำผิดพลาดบางอย่างในเรื่องของงานผิดเล็กๆน้อยๆนะมาจากคุณเผลอเลยในเรื่องของการทำงานต่างๆเนี่ยก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะต้องใช้อะไรต้องใช้การที่คุณต้องมองโลกในแง่ดีด้วยมองโลกในแง่ดีไม่ใช่มันผลักความทุกข์ไปนะมองโลกในแง่ดีคือแก้ไขยังไงได้บ้างทำยังไงที่จะออกจากความทุกข์ตรงนี้นะแล้วก็รอคอยเป็นการรอคอยที่จะให้ทุกๆอย่างดีขึ้นรอคอยให้ทุกๆอย่างมันเกิดความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะคือณเวลาตอนเนี้ยมันยังทำอะไรมากไม่ได้นะจึงในเรื่องของแรงบันดาลใจของตัวคุณเนี่ยมาคือไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของการที่คุณเนี่ยต้องการที่จะ แบบจัดการปัญหาให้สำเร็จอ่ะตอนเนี้ยมันยังสำเร็จไม่ได้มากนักเท่าไหร่นะมันเป็นการรอนะรอคอยสักก่อนนะมันรอคอยสักระยะหนึ่งถามว่าอนาคตจะสำเร็จไหมสำเร็จนะต้องค่อยๆเป็นค่อยไปนะตั้งมั่นตั้งใจเอาไว้วางแผนเอาไว้ทุกๆอย่างค่อยๆดีขึ้นนะครับดูซิในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นวรหะนะวรหะวตารนะครับ ไพ่ใบนี้นะครับบ่งบอกถึงการที่คุณเนี่ยมีเรื่องจัดการเยอะนะในเรื่องของการทำธุรกิจการค้นหานะการ สร้างแรงบันดาลใจการสร้างความรู้สึก ที่ดีให้เกิดขึ้นกับตัวคุณเนี่ยเพราะอะไรการที่มองโลกในแง่ดีทำให้คุณไม่ว่าจะเจอใครก็ตามนะการที่จะไปดีลธุรกิจการไปคุยงานการสร้างธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ยมันได้สำเร็จเสร็จสิ้นได้ดีหรือรวมไปถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้นด้วยนะในเรื่องของธุรกิจเนี่ยมันจะได้สำเร็จได้ไวขึ้นจากการที่คุณมอง เห็นถึงปัญหามองเห็นวิธีการแก้นะและก็แก้ไขอย่างให้ทันท่วงทีนะแบบพระรามเนี่ยมาคือมันต้องวางแผนต้องมีการเดินทางต้องมีความกระฉับกระเฉงต้องมีการบริหารจัดการเรื่องต่างๆให้มันสำเร็จสิ้นให้เรียบร้อยนะเห็นไหมในเรื่องของ คนรอบข้างของตัวคุณดีอยู่แล้วใช่ไหมแวดวงคุณนะคนรู้จักของคุณคนรอบข้างเพื่อนร่วมงานนะเพื่อนร่วมธุรกิจ นะหุ้นส่วนของคุณผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยสนับสนุนหรือคนที่ลงทุนคุณเนี่ยมีแต่คนดีๆทั้งนั้นเลยนะไปปรึกษาได้ไปพูดคุยได้และปัญหาต่างๆในเรื่องของธุรกิจก็จะดำเนินเดินต่อได้ดีขึ้นเรื่อยๆด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของการเงิน การเงินไพ่ขึ้นเป็นพญามารนะผจญเพื่อเจ้าผจญมารเลยนะ ในเรื่องการเงินเนี่ยก็หนักนะ <laughs> หนักจริงหนักจริงทำได้ไหมโอ้พระเจ้าชนะนะชนะมารถูกไหมดังนั้นถึงแม้ว่าจะเจอเรื่องของการเงินที่มันหนักหน่วงเหลือเกินนะค่อนข้างจะขาสั่นเหมือนกันว่าจะทำยังไงดีเนี่ยโอ้มาเจอรายจ่ายแบบนั้นเจอรายจ่ายแบบนี้นะยิ่งใหญ่แต่ว่าหากคุณจิตนิ่งๆใจนิ่งเนี่ยคุณสามารถบริหารจัดการไปได้ด้วยดีด้วยเช่นกันอ่ะดูสิว่าแล้วไอ้ที่หนักที่ใหญ่เนี่ย เงินของคุณเนี่ยจะหมดไปกับเรื่องอะไรดูสิไพ่พักใจว่าอย่างไรบ้าง ปั๊บไพ่ขึ้นโอ้โหนะถ้าใครเล่นเกมนะหมดไปกับเกมเหมือนกันนะ ถ้าหากใคร แบบทุกข์ไม่สบายใจเรื่องงานนะทุกข์ไม่สบายใจเรื่องความรักนะมันใช้เงินเอาเงินไปซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นตามสิ่งที่ชอบนะแบบโอ้โหทุกข์แล้วซื้อทุกข์แล้วซื้อทุกข์แล้วไม่เข้าใจนะหรือถ้าใครเนี่ยไพ่ก็ไปเล่นเกมคือถ้าใครเล่นเกมโอ้ต้องเติมหน่อยนะมันต้องซื้อนั่นซื้อนู่นซื้อนี่อีกนะ รวมไปถึงเรื่องของการที่ไปหยิบยืมเงินคุณด้วยนะบางที มีโอกาสนะมันต้องไปใช้หนี้ใช้สินเขาเริ่มมาตามรังควานเขาเริ่มที่จะมาทวงคุณแล้วคุณเริ่มที่จะ ร้อนจิตร้อนใจนะไฟขึ้นลุกเลยนะแบบเฮ้ยจะเอาไงดีวะเนี่ยจะเอาเงินที่ไหนไปคืนเขาแบบเนี้ยต้องระวังให้ดีเหมือนกันนะครับสองไพ่ขึ้นหมอรักษานะมีถ้าในห้องช่วงนี้วางแผนว่าจะไปหาหมอไปรักษายิ่งถ้ามีประกันด้วยแล้วเนี่ยต้องจ่ายเต็มๆหรือเปล่านะหรือการใช้จ่ายเพิ่มเติมนะเรื่องที่ประกันไม่รับผิดชอบอีกต้องมีใช้จ่ายเพิ่มเติมอะไรเงี้ยการปรึกษาหมอการไปรักษาร่างกายตัวเองก็ต้องระวังให้ดีนะคือพญามารก็มองถึงเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บก็ได้ด้วยนะต่อมาไพ่ขึ้นพัฒนาการอ๋อไปเปย์สาวหรือเปล่าไปเปย์ผู้ชายหรือเปล่านะในเรื่องของความรักในเรื่องของการใช้จ่ายต่างๆนั้นแบบชอบคนนั้นคนนี้นะก็อยากที่จะให้เขามีความสุขอยากจะให้เขาให้นู่นให้นี่ให้นั่นให้เกินตัวเกินไปก็ต้องระวังให้ดีเพราะว่าเดี๋ยวสุดท้ายแล้วปลายเดือนคุณจะกินแต่มาม่านะครับต้องระวังนะครับผมอ่ะมาดูซิในเรื่องของโชคลาภกันบ้างนะพักเรื่องการเงินมาโชคลาภที่จะมีโชคมีลาภกับเขาไหม โชคลาภไปขึ้นเป็นโอ้โหพระศุกร์ลาอาจารย์อังคีรสนะออกไปเลยนะคือโชคลาภก็มันไม่ได้มากับเรื่องของหวยเรื่องของตัวเลขนะ มันมาเรื่องของการศึกษามาเรื่องของการ ไปสร้างความสำเร็จด้วยตัวคุณเองนะมาจากเขาผู้คนรอบข้างมาจากการตัดสินใจของตัวคุณคิดจะทำงานก็สำเร็จคิดจะทำอะไรมันก็สมปรารถนามันจะมาด้านนั้นมากกว่าก็ถือว่า ไม่มาหวยก็มาจากการทำเนี่ยดีแล้วนะเพราะทำแล้วสำเร็จนั่นเองนะครับ มาดูเรื่องของสุขภาพนะเมื่อกี้เสียเงินเป็นเรื่องของสุขภาพสุขภาพเป็นอย่างไรดูสิ สุขภาพไพ่ขึ้นในเรื่องของกินรีเล่นน้ำต้องตรวจเช็คสุขภาพเหมือนกันนะครับไพ่ก็ว่าใช้ร่างกายมาเยอะเหมือนกันนะในเรื่องของเกี่ยวกับน้ำในร่างกายนะน้ำเลือดน้ำหนองนะในเรื่องของ การที่คุณเหมือนแบบ ไม่ได้ค่อยตรวจสุขภาพมากนักก็ยิ่งต้องไปตรวจเลยเพราะว่าไพ่คือว่ามันเป็นเรื่องของการที่คุณบุกป่าฝ่าดงมีการเดินทางนะมีการ ที่คุณเนี่ยไปสูดดมในเรื่องของควันเรื่องของมลพิษต่างๆเนี่ยต้องระวังนะต้องไปหาอากาศบริสุทธิ์หน่อยช่วงนี้จะได้เหมือนฮีลใจเนอะสร้างพลังงานในเรื่องของร่างกายของตัวคุณให้ดีขึ้นนะรวมถึงจิตใจด้วยนะไปหาสถานที่มันดีๆอ่ะอย่างเช่นไรเข้าวัดเข้าวาหน่อยเข้าหาป่าไม้ธรรมชาติหน่อยก็จะเป็นการบำบัดร่างกายรวมไปถึงไปหาหมอด้วยนะไม่ใช่ไปบำบัดอย่างเดียวก็ต้องไปตรวจสุขภาพให้เรียบร้อยด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรคุณบ้างนะครับมาดูตำแหน่งจุดอ่อนของคุณนะครับตำแหน่งเป็นอย่างไรดูซิไพ่ขึ้นเป็นไพ่ สุพรรณมัจฉานะครับนางสุพรรณมัจฉาในไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่ คือเป็นความรู้สึกของตัวคุณนะมันอ่อนไหวง่ายอ่ะบางทีมันทุกเรื่องเก่าๆเดิมๆก็เก็บมาคิดเก็บมาเศร้านะ คุณนำสิ่งดีคุณออกมาดีกว่านะเพราะว่าในส่วนที่เป็นข้อดีของคุณนะตัวตนตัวคุณเนี่ยคุณมองโลกในแง่ดีนะแต่บางทีมันมองโลกสวยเกินไปต้องระวังเหมือนกันนะบางทีโลกสวยเกินไปมันกลับมาทุกข์อีกกลับมาไม่สบายใจอีกสิ่งที่คิดสิ่งที่คาดหวังมันเป็นการพร่ำเพ้อพรรณนาเป็นความคิดมากลับมาเศร้าอีกกลับมาไม่สบายใจอีกมันเยอะจนเกินไปความเป็นพระศุกร์เนี่ยคือ มันติดสุขอะแล้วไพ่ขึ้นเป็น นางสุวรรณมัจฉาอีกก็โอ้โหมันก็มีแต่ความคิดมีแต่ความพร่ำเพ้ออย่างเดียวอะมันกลับกลายเป็นคุณไม่ได้ทำอะไรเลยมันก็กลับกลายเป็นอยู่เฉยๆนิ่งๆอยู่กับความคิดนะโอ้ในความคิดของเราคุณนี่รวยมากๆเลยนะแต่ความรักดีมากๆเลยนะโอ้มีคนนู้นคนนี้เข้ามามันอยู่แค่ในมโนอย่างเดียวก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับเอาดูซิว่าตำแหน่งอุปสรรคเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นผลประโยชน์นะครับ มันเป็นเรื่องของการที่คุณต้อง อยู่กับความเป็นจริงนะอุปสรรคมาจากการตัดสินใจของตัวคุณเหมือนกันอย่ามองแต่เรื่องของผลประโยชน์ว่าใครจะให้อะไรกับคุณนะอย่ามองอย่างนั้นอย่างเดียวไม่งั้นเนี่ยมันจะทำให้เวลาคุณไปปฏิสัมพันธ์กับใครคนอื่นเขามองออกนะว่าคุณมาหาผลประโยชน์กับเขาคุณมา สร้างความกดดันให้กับเขาคุณมาไม่ได้มาแบบว่าเป็นมิตรหรือเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันทำให้คนเข้าใจผิดได้ต้องระวังให้ดีการวางตัวคนรอบข้างเพราะเป็นอุปสรรคทำให้เวลาทำอะไรก็ตามมันเหมือน จริงๆแล้วที่คุณอาจจะไม่ได้คิดแบบนั้นก็จะไม่คิดว่าเขาจะคิดแบบนั้นแต่เป็นสิ่งที่ระวังคนอื่นมองมากกว่าเวลาเข้าหาใครทำอย่างไรก็เข้าหาด้วยรอยยิ้มนะเข้าหาด้วยการ ถามไถ่ไม่ใช่ว่าเขาถามปุ๊บอ่ะได้เท่าไหร่นะเสียเงินเท่าไหร่ถามแต่เรื่องเงินอย่างเดียวมันก็ไม่ค่อยดีนะก็ต้องระวังเรื่องปากเหมือนกันนะครับเอามาซิว่าไพ่สิทธิกระยะนะครับจะบอกอะไรกับคุณนะครับขอบารมีครูบาอาจารย์นะครับที่แนวทาง2ข้อพันไพ่สิทธิกระยะนะครับ 1ไพ่ขึ้นเป็นพระเสาร์นะโหพระเสาร์นี่ก็เป็นเรื่องของ ความเปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะในเรื่องของการคิดจะตัดสินใจอะไรก็ตามเนี่ยนะครูบาอาจารย์บอกว่าจงอดทนเข้าไว้นะปัญหาทุกๆปัญหาย่อมแก้ได้ย่อมผ่านไปได้ เพียงแค่คุณต้องตั้งมั่นต้องตั้งใจ แล้วก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความเป็นจริงนะเพราะทุกๆอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการที่ คุณมองโลกในแง่ดีและคุณจะผ่าน ทุกสรรพสิ่งนะเรื่องสิ่งต่างๆที่คิดไว้ก็ย่อมสำเร็จดังตามตั้งใจนะครับ2ไพ่ขึ้นเป็นท้าวเวสสุวรรณ นะแนะนำเลยนะแนะนำเลยนะไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะครับที่วัดจุฬามณีก็ได้นะที่จังหวัดสมุทรสงครามนะคุณสามารถจะไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณให้ท่านบันดาลทรัพย์บันดาลโชคลาภบันดาลการเงินนะบันดาลการงานบันดาลสิ่งที่คุณปรารถนาบันดาลความรักทุกๆสิ่งทุกอย่างนะที่คุณทุกข์ใจไม่สบายใจหรือปรารถนาสิ่งไหนเนี่ยท่านจะคอยปกปักรักษาคุ้มครองตัวคุณเนี่ยให้คุณสำเร็จให้คุณ สมปรารถนาด้วยเช่นกันนะครับมาดูไพ่บุญญาภินิหารซิจะมูอะไรเพิ่มอีกไหมดูซิไพ่ขึ้นในเรื่องของการทำบุญนะแต่เกี่ยวกับการศึกษานะ ทำให้สิ่งที่คุณศึกษาทำให้คุณ อยากจะให้สำเร็จนะยิ่งสำเร็จได้ไวขึ้นนะการทำบุญการศึกษาเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากให้ความรู้กับคนนะช่วยเหลือเด็ก นะการศึกษาเด็กไม่ว่าจะเป็น วัยไหนก็ตามนะมันเป็นสิ่งที่เสริมนะเสริมในเรื่องดวงตัวคุณในเดือนนี้เรามาถึงการที่คุณเดินจงกรมสร้างสตินะการเดินจงกรมคนบางคนอาจจะมองว่าอ่ะเดินเดินไปแต่เดินด้วยสติรู้ทุกย่างก้าวทำรู้ย่างก้าวแล้วยังไงมันช่วยอะไรได้ทำให้คุณเข้าใจนะว่าทุกวันนี้คุณเครียดนะพร่ำเพ้อพรรณนาไปซะเยอะเลย <laughs> คิดไปซะมากนะเพิ่มเริ่มเห็นตัวเองแล้วฉันมาอยู่ในความคิดนี้ได้ไงเนี่ยนะมีสติมากยิ่งขึ้นมันยิ่งทำให้อะไรคุณไปโฟกัสปัจจุบันได้มากขึ้นปัญหามันเกิดอะไรขึ้นบ้างโอเคแก้ไขอย่างไรจะได้ไม่ติดอยู่กับห้วงความคิดจนเกินไปและก็สามารถแก้ไขปัญหาได้ดียิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับมาดูซิว่าเลขมงคลที่จะเสริม ตำแหน่งวาสนานะครับเป็นเลขอะไร ไพ่ขึ้นเลข1นะครับ ไพ่ขึ้นเลข2นะครับเลข1เสริมในเรื่องของความเข้มแข็งทางจิตใจนะเลข2เสริมในเรื่องของเสน่ห์นะคือในโชคที่มานะตรงจุดนี้มันคือการเดินทางนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยคุณมีเลข1เลข2เนี่ยคุณปลอดภัยนะไม่ว่าไปไหนก็ตามมีแต่คนเมตตามีแต่คนช่วยเหลือสนับสนุนตัวคุณได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนั้นเนี่ยคุณสามารถจะ นำเลข1เลข2เนี่ยทำเป็นวอลเปเปอร์ก็ได้นะครับจดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์ก็จะเป็นการหนุนดวงนะครับในเดือนกุมภาพันธ์นี้ด้วยเช่นกันแล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ